เอาละ
เอายังเอายัง เอายัง อืม มันจะเด็กเออเด็กเฉย เฮ้ยระวังปลามันติดคอนะ ไม่ใช่ตกปลาปลาขึ้นมาอีกเนาะ เฮ้ยเนี่ยเอาเป็นทำเป็นเบรกได้ มันมันมัดเราเอาแตงโมใส่กระติกเราปลากิน
ตัวแรกจริง
เป็นตี
ตัวใหญ่เกิน
เออมึงก็ใส่ใหญ่เกิน
แล้วปลามันจะแดกได้ไหมนั่นน่ะ
มึงใส่แบบกู
ไปเออ
ไอ้รถ
นี่อันนั้นเท่านั้นแหละเท่านั้นรุดหายแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
น่ะ
อยู่ไหนวะตอนนี้แตงโม ไม่ยัง
นี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพ่อกูอะแค่กูขับเรือไปเลยตีเลย
เฮ้ย
ที่เด็กหน่อยๆก็
นี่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 
ประหยัดแตงโม
มึงก็ใส่ใหญ่เกินกูนั่งเลยนะกูเหนื่อย ไปแล้วหนึ่งชิ้น
ปลามันไม่แดกแล้วหนึ่งชิ้น
เออ
แรงเกิน
ไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ย
เอ้ยเกมชิ้นใหญ่เกิน
ตัวเหี้ยมีในนี่ได้
อืม
เราพูดทำไมวะ
แต่อยู่ที่ว่ามันจะมาตอนไหนแค่นั้นแหละ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดมัน นี่เปิดมันก็ไม่ เปิดมันก็ไม่นะมันไม่เอาไม้มาใช้
อุ้ย ไอ้เหี้ยคำเดียวไม่หมดเลยเหี้ย เฮ้ยเกิน เอา
มีเกมเกม
ไอ้สัตว์ดีนี่เฮ้ย กูนี่ยังชอบเลยครับพี่น้อง
ตกปลาเลยก็เอ้ยเกมนั่งแบบไหนกู
ไอ้
ไม่เกือบแล้ว
ตี แล้วมึงจะเอาหาพ่อมึงอะ อย่า
ตกกลางครับ
มือกูเหี้ยกูเดี๋ยว
ตีอย่าปลาตีอย่าปลาดื้อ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  ไม่เอา
เดินมันจะมาจริง
ไอ้เหี้ยเพิ่นเหงาน่ะ
ตีอย่าปลา
ฉันนั่งตกปลาอยู่
นะ
ฉันนั่งตกปลาอยู่โบ
แดง เฮ้ยอย่าอย่าเอาลงไปเป็นนั้น มาแล้วนะมึง
เฮ้ยเฮ้ยตามอยู่ ตกตกไปช่อนเนาะ
เฮ้ยมัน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 แดกชิวๆเลยเฮ้ย ตัวนี้ละ นั่นรู้จัก
โอ้โห โอ้ไป
แม่
เกือบ
เลย
งโคตรแรงไอ้เหี้ยวีเดียวหาย
ไม่ทัน
มาเหยียบวุบเลย
มันเหงาอ่ะแม่ไม่มีอะไรเลย
ใช่ ให้อาหารปลาอยู่
เหงามากเลยตอนนี้
อยากเห็นกีฬา
เหงามาก แต่ไม่มีอาหารแน่วันเหงามาก
เออจับเมียมาให้อาหารปลา
ใช่
เอาเมียให้
ยอมทำทุกอย่างเพื่อปลากัน
เหี้ย
เฮ้ยอย่าอย่าเออดีนะเอามา เหมือนกัน
แกล้งเด็กเอ๋อไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไม่
เขาเรียกอะไรนะ มีใครหิวหาปะ